สูงแล้ว
อ่ะ ใยไหมแนะนำตัวแนะนำอายุให้พี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อใยไหมชินารดีนะคะ ตอนนี้ก็อายุ สิบแปด ปีแล้วค่ะ
โตเต็มวัยแล้วนะ
เป็นไงคะล่าสุดเห็นสอบติดเข้ามหาลัยแล้ว
ถึงมหาลัย
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็ล่าสุดตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะ ที่มศวคณะศิลปกรรมเอกการแสดงค่ะ
การเป็นเฟรชชี่มันเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแบบได้เจอเพื่อนๆคนใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอสังคมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรียนเอกอะไร
เอกการแสดงค่ะละครเวทีใช่
เรียนตรงสายตั้งใจเรียนตรงสายเลยใช่ไหมคะหรือไง
จริงๆ ถ้าตรงสายแบบของหนูตั้งแต่เด็กก็คงจะเป็นนวัดค่ะแต่ว่าทีนี้ใหม่เคยเล่นละครเวทีแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบเราชอบชอบในละครเวทีก็เลยอยากลองแบบศึกษาเพิ่มเติมก็เลยเข้าศิลปกรรมเพราะว่าศิลปกรรมกับนวัดจะเรียนคนละแบบ
อืมอย่างชีวิตตอนเป็นนักแสดงเด็กกับชีวิตตอนเป็นนักแสดงวัยรุ่นมันแตกต่างกันเยอะไหมสำหรับเรา
แตกต่างนะคะเพราะว่าอย่างอย่างตอนเด็กๆอ่ะมันก็เหมือนแบบว่าเป็นเด็กอะค่ะความคิดแบบว่าการตัดสินใจอะไรในหลายๆเรื่องอะมันจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าตอนโตเท่าไหร่แต่ว่าพอเราโตมาแล้วเราได้รับบทใหม่ๆที่มันโตขึ้นอะมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าซับซ้อนขดเคี้ยวมากขึ้นอะไรอย่างงี้
แต่บางคนก็ยังติดภาพเราเหมือนเป็นเด็กตลอดเวลา
ใช่ค่ะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าน้องใยไหมโตแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันก็ผ่านมาสิบห้าปีแล้วนะ
จริงๆมีคนถามไหมว่าใยไหมโตแล้วเหรอคะ
มันก็
เออ
มีค่ะมีแบบว่าบางทีแบบมาคอมเมนต์ในไอจีหรือว่าเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยว่าเอออายุสิบแปดแล้วเหรอโตเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหลายคนยังกลับมาแชร์ภาพเราตอนเด็กแบบเปรียบเทียบกันอยู่ว่าเหมือนกันเลยแบบไม่ได้แตกต่าง
ใช่ค่ะใช่
เราดีใจมาที่หน้าเราบล็อกเดิมไม่เปลี่ยนไปเลย
<chuckles> ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าถือว่ารู้สึกว่าใบหน้าเรานี่เหมือนเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งแล้วกันที่ทำให้ทุกคนจำได้
แล้วอย่างพอโตมาอายุสิบแปดเราอยากแสดงอะไรมากขึ้นให้มันดูแตกต่างจากตอนเป็นเด็ก
จริงๆก็ต้องเรียกว่าแสดงได้ทุกบทแหละค่ะแต่ก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้มี character บางอย่างที่มันแบบว่า challenge ตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากให้คนมองเราภาพเปลี่ยนไปไหมก็อยากอยากอยากให้มองเราโตขึ้นไหมหรือยังไง
อยากนะคะเพราะว่า
เพราะบางคนจะติดภาพจำ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบติดภาพแบบใยไหมตอนสามขวบ Baby Mine อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าโตแล้วนะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนจำเราในแบบบทบาทใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่เด็ก
และจำได้ไหมตอนสามขวบเป็นพี่ไมค์เราเป็นยังไง
จำไม่ได้แล้วค่ะ <chuckles>
โคบตัวเองได้ไหมตอนสามขวบอะ
อะไรนะคะ
โคบเป็นตัวเองตอนสามขวบ
อุ๊ยไม่ได้แล้ว <chuckles> ตอนนั้นหนูยังพูดไม่ชัดเลยอะแบบคำว่าผู้ชายหนูยังเป็นผู้จายอยู่เลยอะแบบเด็กน้อยมากๆเลย
อย่างงานที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างคะแต่ละงานที่แบบว่าบทที่ติดต่อเข้ามา
อะไรนะคะ
มีโตบ้างไหมหรือว่าก็ยังเป็นแบบเด็ก
อ๋อ คือเหมือนด้วยความว่าตอนนี้เราก็ยังยังเป็นแบบในวัยรุ่นน่ะค่ะบทต่างๆที่ได้เข้ามาส่วนใหญ่ก็ยังจะเป็นส่วนใหญ่ก็ยังจะเป็นวัยรุ่นอยู่แบบว่าก็รุ่นแบบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรไม่เกินเนี้ยค่ะใช่มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดูโตมากขนาดนั้น
อยากจะเล่นหนักหน่วงขนาดไหนครับสำหรับตัวใยไหมเอง
จริงๆอ่ะหนูอะอยากลองเล่นบทแบบโรคจิตฆาตกรดูใช่อยากเล่นแนวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ น่าจะทำให้ทุกคนพอสลัดภาพจำไปได้บ้าง <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาจะมีอีกบทหนึ่งที่จำได้เยอะๆก็คือจะเป็นบทดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าน้องใยไหมก็อ๋อนักแสดงที่ร้องไห้เก่งๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีมี skill อื่นๆที่เราแบบว่าทำได้ดีเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ
แสดงว่าภาพจำตรงนี้มันมีผลต่องานที่เข้ามา
มีค่ะเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่เวลาเล่นละครอะก็จะได้บท drama เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองได้เล่นบทอื่นๆด้วย
อืม
กันค่ะ
แล้วเราเอาสิ่งที่เราเรียนมามา mix กับเรายังไงบ้างเหมือนเตรียมไว้ยังไงบ้าง
จริงๆเอ่อที่เรียนที่มหาลัยเนี่ยคือเหมือนเพิ่งเริ่มเปิดเทอมค่ะก็เลยยังไม่ได้ลง detail อะไรมากแต่หวังว่าอนาคตถ้าเราได้เรียนในชั้นปีที่มันมากขึ้นเรื่อยๆก็คงจะได้มี skill บางอย่างนำมาใช้จริงบ้าง
ใยไหมกลัวไหมกับการที่แบบว่าเราเป็นนักแสดงด้วยทำงานวงการไปด้วยกลัวกลัวมันจะกระทบกับการเรียนที่เราเรียน
จริงๆไม่กลัวนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็สามารถ manage เวลาระหว่างเรียนกับการทำงานได้อะค่ะแล้วก็หวังว่าอนาคตก็คงจะไม่มีอะไรที่ต้องทำให้สองอย่างนี้กระทบกันน่ะค่ะแต่สุดท้ายแล้วใหม่ก็จะเลือกเรียนก่อนเป็นอย่างแรกอยู่แล้ว
อย่างตอนนี้พี่ละครมีกี่เรื่อง
ตอนนี้ก็จริงๆมีเพิ่งถ่ายจบไปก็คือเรื่อง Across the Sky แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Shadow เงาล่าตายอะค่ะใช่ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเท่าไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอิเวนต์หรือว่าเป็นงานโพรโมตอะไรอย่างงี้มากกว่า
กลัวหรือกังวลอะไรไหมถ้าสมมติว่าในอนาคตระหว่างเราเรียนอยู่แล้วเราแบบเกิดแล้วแบบเปรี้ยงขึ้นมาแบบว่าดังแต่อาจจะจบช้ากว่าเพื่อนคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม จริงๆที่บ้านใหม่ไม่ซีเรียสเรื่องการเรียนหมายถึงว่าไม่ได้ซีเรียสว่าสมมุติถ้าวันหนึ่งเรางานเยอะขึ้นมาจะต้องจบให้ทันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่บ้านใหม่เขาไม่ได้ strict ขนาดนั้นแล้วก็เขาเข้าใจในการงานของเราอะ
แต่ความตั้งใจของเราคืออยากจะให้
จบทันของ
จบพร้อมกันตาม
ใช่ให้จบพร้อมเพื่อน
เพื่อน
เกณฑ์
แล้วก็จริงๆใหม่เป็นคนค่อนข้างซีเรียสเรื่องเกรดการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะแบบก็ไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ต้องแบบให้มันดีทั้งคู่ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้รับงานเราก็จะรับให้มันไม่กระทบกับเวลาเรียน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะคอย manage แบบว่าไม่ให้มันชนกันเท่าไร
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณใยไหม
ขอบคุณนะคะ